สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจของ มายด์ ฟอร์ดออโต้ นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะสาวก Ford ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ควรพลาดว่า Mike จะพาชมอะไรนะคะ รถที่ Mike พาชมในวันนี้นะคะ ก็จะมาเป็นตัว Next Gen นะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูของ Wildtrak นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo 2.0 ลิตร 210 แรงม้าสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,299,000 บาท แต่คันนี้นะคะมาเป็นสีพิเศษของรุ่นเลยนะคะ ก็คือเป็นแม่สีของเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ ราคาจะเพิ่มมูลค่าอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ไอเทมมากๆเลยนะคะ ก็คือสาวกของ Ford แล้วก็สาวกของ Hamer ไม่ควรพลาดนะคะ เดี๋ยวมายจะพามาดูรายละเอียดนะคะ ชุดแต่งทีละชิ้นงานกันเลย ว่าเราได้ตกแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวกระจังด้านหน้าเลยนะคะ กระจังด้านหน้าเราจะใส่เป็นทรงของ Raptor จะมาเป็นตัวฟอนต์ FORD นะคะ เป็นตัวสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถใส่ในส่วนของไฟ LED 3 จุดให้กับคุณลูกค้า ในส่วนของตัวด้านบนจะมาพร้อมกับตัวสกู๊ปทรงฟิตใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะทำเป็นสี two-tone เช่นกันนะคะ ตัวแรกของเราก็จะเป็นสีเหลืองก็คือสีเดียวกับตัวรถเช่นกัน ในส่วนคันนี้นะคะ เราก็จะเก็บรายละเอียดของตัวชุดครอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายเบ้ารองมือ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ อันนี้เราก็จะเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าด้วย แล้วก็ Wildtrak นะคะ เครื่องยนต์ Bi-Turbo คันนี้ก็คือมีกล้องรอบคัน แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์หน้า แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์หลังให้กับคุณลูกค้า ก็คือเพิ่มความปลอดภัย และคันนี้นะคะไม้ได้ทำการยกนะคะ ให้กับคุณลูกค้าถึง 1 นิ้ว ก็คือทำให้รถดูสูงแล้วก็ดูใหญ่ขึ้น มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ที่เป็น 6 นิ้ว เป็นตัวมีหมุดแบบนี้ ในส่วนของตัวยางก็จะมาเป็นตัวยางโอตานิซีรีส์ยาง 27555 R20 เป็นยางนะคะ all terrain ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวแม็กของ Marvel นะคะ ที่เป็นตัวออกสีทองๆนะคะ ก็คือเข้ากันกับตัวรถได้ดีมากๆ คือลงตัวมากๆสำหรับคันนี้ แพนกล้องมาจะเห็นในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ก็คือโหดดุมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวแรดนะคะ มาพร้อมกับ4x4 แล้วก็ในสไตล์ Wildtrak Off Road นะคะ แล้วก็ไอเทมเลยนะคะ ด้านบนของเรานะคะ เขาจะมาพร้อมกับ solar rack ตัวนี้นะคะ ก็จะมาเป็นงานของ Hamer นะคะ ก็คือจะยึดติดนะคะ กับตัวราวหลังคาที่มาจาก ตัวโรงงานตัวนี้ก็คือใช้งานได้จริงทั้งหมดเลย แล้วก็มีไฟให้กับคุณลูกค้าทั้ง 4 ด้านด้วย แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวบันไดข้างของ Hamer ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะ แข็งแรงมากๆบอกเลย มาพร้อมกับตัวด้านหลังเลยนะคะ ก็ยังคงเป็นตัว roll bar นะคะ เป็นงานของ Hamer มีไฟเบรกนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วย สำหรับด้านหลังนะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัวชุดครอบนะคะกระบะท้าย FORD เป็นตัวสีดำตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสุดไอเทมอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะมาเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กเป็นงานของ Hamer เช่นกันมีห่วงลากจูงสีแดงนะคะ พร้อมกับตัวไฟให้กับคุณลูกค้า ชุดตกแต่งที่เราตกแต่งไปนะคะ ก็ ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ก็ยังยึดติดนะคะตัวเดิมนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้งานได้ปกติเลย เป็นไงบ้างไอเทมคันนี้ บอกไว้เลยว่าไม่พลาดนะคะ ลูกค้าแล้วก็สาวกของแบบว่า Ford แล้วก็สาวกของ Hamer ไม่ควรพลาดจริงๆคันนี้ เพราะว่าเราได้ตกแต่งในไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าจัดหนักจัดเต็มให้กับคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้โปรโมชั่น Ford ดีๆนะคะ ก็ทักหามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ